สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เช้านี้ฝนตกนะคะ ฟ้าร้องดังมากเลยนะคะ เขาเอิ่นว่าฝน อ่า ทิ้ง ทิ้งท้ายนะคะ เอิ้นสั่งลานะคะ เอิ้นสั่งลาให้ปูปลา ลงไปสู่แหล่งน้ำใหญ่นะคะ เอฟซี มาดูมาดูมาดูปลา ฝูงปลาเล็กปลาน้อยนะคะ ฝูงปลาเล็กปลาน้อยก็จะ ลงนะคะ ลงไปตามน้ำนะคะนี่ โอ้โห เยอะเลย นี่นี่นี่ เต็มเลยค่ะ ปลาพูนะ ปลามารวมกันที่ท่านะคะ เพื่อที่จะลงนะคะ ลงไปสู่แหล่งน้ำใหญ่เนาะ เพราะว่าฝนจะเอื้นสั่งลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาตักปลากันค่ะ มาดูซิว่าเราจะตักได้หรือเปล่านะคะ มาดูนะว่าเราจะตักได้อย่างไรนะคะ อุ้ยไม่มีสวิงเนาะ มันต้องเอาหวิงมาโต่งนะ เอฟ ซี นะ ดูปลามันกระโดดตุ๊บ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 นะ เดี๋ยวเราเอาหวิงมาโต่งนะ เราจะได้ไหมเนี่ย อืม ได้แต่ก็ได้น้อยนะ เราไม่มีที่ตักอะ มันต้องมีหวิงอะ มันต้องมีหวิงแล้วมันตักเอา มันถึงจะได้ โอ้ยมีปลาซ่อนด้วย โอ้ ปลาตัวเล็กๆ โอ้ยปลาช่อน ปลาช่อนตัวใหญ่ โอ้ อืมนี่ได้เยอะเลย ต้องใส่ตุ่งเนาะ ต้องใส่ตุ่งมันถึงจะได้ ไม่งั้นก็ต้องมีตะกร้าที่แบบว่า มีมีหวิงเล็กๆนะ มีสวิงเล็กๆนะ เนี่ยมาตักมันถึงจะได้ โอ้ นี่ได้อยู่นะ เอฟ ซี ตัวน้อยขนาดเลย อ่า จะทำอย่างไรเนาะถึงจะได้ปลาเนาะ
ยูฮูทำอะไรเนาะบุมบัมบุมบัม
มาดูปลา
ดูปลา
อืม
ปลามันจะไปกับน้ำใช่ไหม
ใช่แล้ว
ไม่ได้ยินเสียงเจ้าค่อยอยู่หลังบ้านนุ่มนิ่ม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  อ๋อนี่มาดูนี่นี่เยอะแยะเลย
ต้องเอาวิ่งมาตรง
แต่อันนี้มันไม่เป็นไรอันนี้มัน ไปมันก็อยู่ในนา
มาดูฝูงปลานะ เอฟ ซี นะ
โอ้ทำไมของข้าวฉันหลังฝนตก
นี่ มาดูฝูงปลา
เมื่อคืนฝนตกอย่างหนักโอ้โห
โอ้
เดี๋ยวติดตามเบื้องหลังนะ
ว้าว ปลาซ่อนตัวใหญ่
กระต๊อบไปสุ่มไปนี่นะ นั่น ปลาอะไรเนี่ยที่เจ้าเอามาปล่อยอะไม่ได้
ปลาตะเพียนแล้วก็
เออนั่นแหละปลาตะเพียนเนี่ยเยอะมากเลย
ที่ไหน
หลังบ้านค่อยนั่นแหละ
เออ
วันนั้นค่อยถางถางถางเนี่ยเอ๊ะมันมาแล้ววันนั้นย่าบอกว่าเจ้าซื้อลำเอามาไว้ที่คอกงัวค่อยก็เลยไปเอาที่คอกงัวน่ะถ้วยนึงเอามาหวานป๊าดไปดูคลิปค่อยเดี๋ยว
เอาก็ เอฟ ซี บอกว่าถ้าวัวไม่กินไอ้พี่ยูโรบอกว่าถ้าวัวไม่กินก็เอาไปให้ปลากินเด้อ
ค่อยไปให้ถ้วยนึงวันนั้นน่ะ
เออค่อยก็ว่าจะเอาไปให้ปลากิน
ไอ้ไอ้นี่ปลากระซิวมันมาจากไหนวะ
ปลาซิวที่มันขึ้นมาแล้ว แล้วมัน
ที่มันขึ้นมาตามน้ำเหรอ
แล้วมันก็จะลงแล้ว อืมนี่
โอ้โห
เราค่อยจับเอา อืม เราไม่มีหวิงไง
โอ้ปลามันลงแล้วเนี่ย
เออ มันไม่มีหวิงดูสิดูสิ
ไม่ไปได้นึกยังไงมาเห็นเดินมามันก็ไม่เห็นเหรอ
ดูปะ ฮะ ไม่ค่อยก็มาดูว่ามันมันปลาค่อยมันหนีไปได้ไหมน่ะนะ
โอ้อยู่หลังบ้านอะไรเยอะแยะ
เออมันก็ไปได้นะน้ำมันล้นน่ะ
อืมอืม
มันก็ลงไป
เวลา เวลาพลาเวลาเวลาปล่อยเวลาปล่อยในนาหรือปล่อยในสระ
ปล่อยในนา
เออเดี๋ยวหน้ามันต้องอยู่ในนา
ปล่อยในนาแล้วก็เวลาน้ำแห้งก็มันก็ไหลลงไปในสระเราก็เอา
อืม
มันยังไม่โตเราก็เอาไปลงไปไว้ในสระ
อืม
โอ้ วันนี้ภาษาคงจะได้ปลาเยอะเนาะ
เออ
อืม
มันลงเหมือนกันเด้
อืม
บอ
มันต้องเอาหวิงมาตัก
ทำไมมึงเอากล้องมาซูม
มันต้องเอาหวิงมาตัก
กล้องใหม่นี่นะคะตี ว้า นี่นะคะ
ไหนไหนได้หรือยัง
เอาไปหมกปลากระซิว
อุ้ยนี่ไง
ไปได้ไปหมกปลากระซิวปลาสวนผักชอบ
เออนั่นแหละแต่ว่ามันไม่มีหวิงมาตักนะสิเดี๋ยวสิ ปลาทั้งนั้นเลย
มันตักไม่ได้หรอก
เฮ้ยนี่ไง นี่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 ปลาดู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 
อืม นี่ดิ นี่นะ
มีปลาซ่อนด้วยนะ
เนาะ
อืมปลาซ่อนที่มันจะ มันจะกระโดดข้ามจุดเลยนะนะเอ้ยมันกระโดดเลยได้มันเตี้ยขนาดนี้นะ
เนาะโอ้ อืม
นั่น
กระโดดมันก็ออกไปนะ
เออมันก็ลงไปข้างล่างแล้ว
ตัวนี้ค่ะตัวปลา
ขนาดปลานี้ก็ยังกระโดดนั่น
โอ้
ปลาอันนี้ก็กระโดดเหมือนกัน
การถ่ายทำคลิปนะประดานะ
ว้า
ค่อยได้ยินเสียงเจ้าหูฮาหูฮาป้าในบ้านอดไม่ได้ป้าในบ้านต้องออกมาดูนะคะ
อืม
เนาะนี่นะตี ตาลงนะปลากระซิว
อืมวิ
เพื่อยกยอมคงว่าคงจะได้ดีนะ
อืม
อย่าเผลอนะเนี่ยเผลอตรงนี้ปลามันกระโดดออกเลยนะเนี่ย
กระโดดนี่มันเตี้ยเนี่ย
อืม
มันเตี้ยตรงนี้
ฝีมือใครไว้เนี่ย
โอ้ ปลาเยอะเลย
ไม่ได้หนูเห็นสวิงอยู่สูงต้นบ้านย่าชิ
ฮะ เออ
แต่อย่างนี้แหละไว้แบบนี้แหละ ฮะ
ว้าว
ฮะปลาอะไรฮะ
ปลาซ่อนตัวใหญ่
ปลาซ่อน
อืม
ปลาซ่อนปลาซ่อน
ปลาซ่อนมันแอบซ่อนอยู่
อืม จะไปเอากระมังมาจากไหน
กระมังมาจากบ้าน
โอ้โห
บ่ะเดี๋ยวเราไปดูทางโน้นก่อนก่อน
นี่นะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะนี่ไงเจอแล้ว สวิง <laughs> หายไปแล้วครึ่งหนึ่งโอ้ข้าวงามขนาดเลยนะ เอฟ ซี ข้าวก็งามงามข้าวท้องกลมแล้วเนาะนี่ ข้าวท้องกลมแล้วนะคะอีกหน่อยก็จะออกรวงแล้วเนาะ หืม เสือ